ขออีกหนึ่งแต้มใน 2 เกมสุดท้าย 11 นักเตะตัวจริง แมนยูในนัดรับมือเชลซี วันพฤหัสบดีนี้ ต้องลุ้นมาคัสจะฟิตออกสตาร์หรือไม่ หลังหายป่วย เอริค เทนฮาก ผู้จัดการทีมแมนยู จะนำทัพปีศาจแดง เปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ด ต้อนรับการมาเยือนของเชลซี ในศึกพรีเมียร์ลีก นัดรองสุดท้าย คืนวันพฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคมนี้ 2 นาฬิกา แมนยู ต้องการอีกคะแนนเดียว 2 นัดสุดท้ายก็จะติดท็อปโฟร์คว้าตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ตามแมนซิตี้ อาร์เซนอล และนิวคาสเซิลทันทีหลังเวลานี้รั้งอันดับ 4 นำลิเวอร์พูลอันดับ 5 อยู่ 3 แต้ม แถมหงส์แดง เหลือโปรแกรมอีกนัดเดียวเท่านั้น เกมนี้เทนฮากจะหมดสิทธิ์ใช้งาน ลีซานโดรและดอนนี่ที่ปิดเทอมไปก่อนเพื่อนแล้ว ขณะที่มาคัสกองหน้าคนเก่ง กลับมาลงซ้อมแล้ว หลังมีอาการป่วยจนพลาดลงเล่นในนัดล่าสุด คาดว่า 11 ตัวจริงที่เทนฮากจะส่งลงเจอเชลซี กองหลังวานบิซาก้า ราฟาเอลวิกตอร์ ลุคชออกองกลาง บรูโน่ กาเซมิโร่ คริสเตียน กองหน้า อันโตนี่ มักซิยาน มาคัสสำหรับข่าวกีฬาวันนี้มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวกีฬาต่อไปด้วยนะคะ